ย้อนกลับมาท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เราได้ ชัยชนะ ทหารล้อมเมืองของศัตรูของเราไว้ เฮ้ยทหารเว้ยรายงานตัวด้วย
พะยะค่ะ
เร็วเข้า
มาแล้ว
โอ้แต่ชักช้าเดี๋ยวสั่งให้วิ่งรอบกองร้อย
เปลี่ยนเครื่องยศเครื่องทรงอยู่
ไม่ต้องเปลี่ยน ทำความเคารพ พอ ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ จับตาดูให้ดี ว่ายังมีไส้ศึกอยู่หรือเปล่า ทำอะไรอะ
จับตาดู
กูให้จับตามึงทางตาทำไม ทำความเคารพ พอ ดีมากเดินมาตรงนี้ เดินแบบทหารด้วย ตลกมากไหมมึงอะ
เอาเป็นตลก
เออ
เดี๋ยว
โอ้โหแล้วเพิ่งมาแย่เลยอย่างนี้ทหารอย่างนี้เดี๋ยวไล่ออกจากกรมแม่งเลย
ใจเย็นเลย
ทำความเคารพ เฮ้ย เอาเขาด้วยไง
ถ้าเรื่องเนี่ย
เออมา
ใครเป็นเจ้า
พระองค์ท่านแต่
แยกย้ายกันตามหาตัวธรรมราชมาให้ได้ถ้าเจอมันฆ่าไม่ให้ตายถ้าเจอญาติพี่น้องของมันฆ่าไม่ให้หมดแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจับไปเป็นเชลย
รับได้เก้าพะยะค่ะ
เฮ้ย ขอเดชะ ไม่มีใครอยู่เลยพระเจ้าค่ะ
และใครมาลำอยู่
ลำแก้บน
เอ๊ะคุณเชียง ไปดูหน้าซิว่าเป็นใคร
ได้พะยะค่ะ ขอเดชะฝ่าบาท แม่นางคนนี้ไม่ได้เอาหน้ามา
บ้าเหรอ
ไม่มี
โง่จริงๆ
โง่อะไรไม่มีอ่ะ
ไปดูข้างหลังมันจะเห็นหรือไง มีทองคำไล่มันสิ
เดี๋ยวฉันไล่เอง ไป ไป ไป
ไอ้ทองคำ ให้ไปไล่ไม่ได้ให้ไปลำ ใช้ไม่ได้เรื่อง
เอาละครับเฮ้ย
ไอ้เคไอ้ของกระด้งไม่สักไอ้เคฟันหักกัด ที่บอกเขาคาถาช่วยเตือนภัยท่องไว้ในใจเดลาน้องสาวหากเจอสิงเหนือเสือเทา หรือเจอละหัวงูงี่เงาเข้ามาเว้าละท่องไว้ท่องไว้เพียง เพียง
เพลงแบบนี้ไม่ค่อยได้
ไม่เคยฟังไง
ไม่เคย
อยากฟังใช่
เออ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 
ชักเริ่มใจอ่อนเลยครับเฮ้ย
เออ เออ อ่ะ
เหมือนจะชอบ
นี่ นี่ สุริยาราชัน สุริยาราชัน
เอาเลยครับ
สุริยาราชัน
ตายแล้ว
ล่วงแล้วเก็บเลย
ฉันเหน็ดเหนื่อยแล้วนะ
แป๊บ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 
ห้ามไปเลย แม่นาง เจ้าเป็นใครกันเราไม่รู้จัก ถ้าไม่อยากตาย กลับบ้านไปซะ ได้ ไม่ใช่ อยากตายมากนะใช่ไหม เราสุริยราชัน จะขอหยิบยื่นความตาย ให้กับเจ้าได้นี่อย่าอยู่เลยไป
หวังว่าชีวิต ด้วยความตกใจเป็นลมครับจะล้มมาทางนี้ก็
เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย หลุดมานี่ได้ไง
รู้มากซะด้วย
เลือกที่ลงซะด้วย แหม นี่มึงขี้โคลนใช่ไหม สวย
เมื่อถูกพระวรกาย
สวยจัง
เหมือน ถูกไฟ มาช็อต
อีชาชั่ว
เฮ้ย มันผิดอะไรไปทำอะไรมันน่ะ
จมูกมันโด่ง
บีบหอม ในอ้อมกอด
คนลุกมโนรา
สองแขน ก็สอดเนื้อนุ่ม ทั้ง เหงื่อใคร ไหล ตกมองเห็น หน้าอก อุ้ม
มันเคยเจอที่ไหน มึงยิ้มอะไร
โอ้ ดินฟ้า เจ้าข้า เกิดมาไม่เคย พบเห็น นี่ฉัน ไม่เป็น บังคับให้เป็น อย่างชายเช่น คนหนุ่ม ก็เพราะแม่เนื้อนุ่มๆที่อยากจะกุมไว้ นานๆอยากใช้มือ
ไปไหน
เป็นสื่อสาร กับสอง ปัน สองปุ่ม นี่เธอมานอน อ่อยเหยื่อ ทำให้เสือ จนมุม
เฮ้ย ทำไมเหม็นเหม็น เฮ้ยตัวเอง เราชอบมึง เราชอบเธอ เราชอบเธอเราอยากอุ้มไปอย่างนั้นมั่งอะ
ได้จ้ะ
แต่ว่าเราแบบว่าอยากทำแบบพระเอกนางเอกที่เขาตบจูบกันอะ
ใช่ก็หนูเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะพี่จะแบบเอาหนูไปง่ายๆไม่ได้หรอก
เออ เออใช่สิกูเอามันไปง่ายๆไม่ได้หรอก มึงจะบ้าหรือมันต้องขัดขืนกันบ้างอะเนาะ ต้องมีส่งมีตบกันบ้างเอาเลยมาเลย แน่จริงมา
เอา
จังมึง ยังมึง
ไม่มึงยอมไง
ไม่เอาหนูไปเหรอ
ไปตบซะจริงจังโชคดีนะเธอ
เอาหนูไหม
ฮะ
เอาหนูไหม
เดี๋ยวกูกลับใจกันแป๊บ
โอ้แต่ละตัว
อะไร มึงทำไม
อีสะดือดำ เหลือมึงคนเดียวแล้วสินะเห็นเขาเล่นกันไหมตบจูบ
อะไร มึงจะทำอะไรกู มึงอย่านะ
ทำไม
มึงจะทำอะไรกูเนี่ย
จะข่มขืนมึงไง
ไอ้บ้ากูไม่ยอมนะ กูไม่ยอมมึงนะ
เหรอ
เออ
สภาพมึงนี่พร้อมลบมากเลยนะ
ไอ้ปากเสียมึงทำอะไรกูกูเป็นผู้หญิงนะมึงทำแบบนี้ไม่ได้
ตบจูบไง ได้สิ
มึงจะทำกูเหรอ
สมาน
พี่พลาด
บัดซบ ไหนแม่งไม่เคยเจอของหอมในชีวิตกูอะ
ทำอะไรคนเนี้ย